ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับข้า จากช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็หกนาฬิกา ห้าสิบแปดนาที วันนี้ก็เป็นวัน ที่หก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพฤหัสบดี สีประจำวันก็คือสีส้ม หรือสีแสดนั่นเอง นะครับ แรม เจ็ดค่ำ เดือน เก้า ปีเถาะนะครับ ตอนนี้เราก็ วิ่งมาได้ นะครับวิ่งมาได้ถึง หกนาฬิกา ห้าสิบเก้านาทีนะครับตอนนี้ ก็สรุปว่า นะครับตอนนี้ เราวิ่ง นะครับจาก นะครับ ลานปู่ปาริจิตนาคราชนาลุงพลป้าแตน ถนน ทางหลวงชนบทสน สี่ศูนย์ หกแปดนะครับ แล้วก็ มาเข้าถนน สองสองสองเก้า นะครับถึงกุดละคำ สี่กิโลสามร้อยเมตร ตอนนี้ก็เจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็วิ่งจาก สี่แยกกุดเรือคำ ไปที่ สะพาน ชำรุดถนนสองสอง สองเก้า นะครับ จำนวน จำนวน สี่กิโลนะครับ สี่กิโล ทีนี้วิ่งจาก สะพานชำรุด มาแยกจำปาดง เหนือหมู่หก ตำบลกุดละคำอำเภอ วานรนิวาสจังหวัด สกลนคร เลี้ยวซ้าย มาตามถนน ทางหลวง ชนบทสน สี่ศูนย์ หกแปด นะครับก็ วิ่งมาได้ สิบกิโลแล้วครับยังเหลืออีก อ่า สองกิโลสามร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึง นาลุงพลป้าแตน นะครับก็เรา เริ่มสตาร์ทครั้งแรกก็ห้านาฬิกา สามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สองกิโลนะครับ เจ็ดนาฬิกา หนึ่งนาทีตอนนี้ อ่านะครับเราก็ มาวิ่งด้วยกันให้จนถึงนะครับวันนี้ ไม่มีล้มนะครับ มีจะวิ่งอย่างเดียว ล้มไม่มี มีจะไปต่อนะครับ บางท่านโอ้ย ไปถึงไหมเนาะจะไปล้มตรงไหนเนาะ ไม่มีล้มสำหรับคน ฝึกซ้อมนะครับ สำหรับคนไม่ฝึกซ้อมเนี่ย ไม่เคยวิ่งแล้วมาวิ่งก็ จอดตั้งแต่กิโลแรกนะครับ อันนี้ก็ ได้สิบกิโลกว่า นะครับเกิดก็ วันเสาร์นะครับ ที่ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เอาเก้าไปลบ สิบหกนะครับ เหลือเท่าไหร่เนาะ เหลือเจ็ด ก็ตอนนี้หกสิบเจ็ดนะครับ หกสิบเจ็ดปีกว่าๆหกสิบแปดย่างนะครับ ไม่มีอุปสรรคนะครับในการวิ่งออกกำลังกาย มีอุปสรรคแต่ว่า วันไหนฝนตก เราก็จะไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าการตากฝนวิ่ง ทำให้เรา เป็นไข้เป็นหวัด นะครับ เพราะ นะครับเหงื่อ ของเรา นะครับออกตามผิวหนัง ละไมออกมาไม่ได้นะครับ จะทำให้เรา เจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะเป็นหวัดแหละนะครับ แรกๆต่อไปก็จะเป็นไข้หวัด สุขภาพ นะครับดีทั่วหน้า นะครับก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ เครื่องหมายพีซีสกิน นะครับ ก็จะมี นะครับ ก็จะมี ที พี Coffee ที พี โกโก้นะครับ ซีบัคคอนพัดเปต้าคูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ที พีสกิน เซรั่ม ครีม กันแดด แล้วก็ สบู่ ฮันนี่โซป นะครับสั่งซื้อสั่งหาได้ที่ใด เดี๋ยวนะครับก็ยังมี ผลิตภัณฑ์ ที่ ช่วยและเคียงข้างลงมาตลอด ก็จะมีผลิตภัณฑ์ มาดีพีชบายรัชนี ลูทินเซตบายมั่งมี ยาสีฟัน สมุนไพร เจมเฮิบ สมุนไพรวังไพร ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่งชาแนล อาหารเสริม ทำให้ร่างกาย แข็งแรง นะครับกินข้าวแซ่บนอนหลับ ก็จะมี นะครับ อาพี พีที มิกออยนะครับ พีทีมิกออย อ่านะครับ ขวดหนึ่งก็จะ หกสิบเม็ดนะครับ อาทิตย์แรก กินใหม่ๆกินครั้งแรกนี่ก็จะ สองอาทิตย์แรก กินครั้งละ กินวันละ สี่เม็ด เช้าสอง เย็นสอง หลัง อาทิตย์ นะครับ หลังสองอาทิตย์ไปแล้ว นะครับเราก็จะกิน วันละสองเม็ดติดต่อกัน นะครับจะทำให้ สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง นะครับ วิ่งไม่หยุดก็มีนะครับ ลองปีนดูนะครับก็จะประกอบด้วย น้ำมันมะพร้าว น้ำมันตับปลา น้ำมันซีบักทอน น้ำมันอะไรอีกเนาะนะครับมีสี่น้ำมัน นะครับผสมอยู่ นะครับซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้าสองเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก ศูนย์ เก้า แปดห้าหกห้าห้า สองหกหก ศูนย์ หกสาม สองสี่สอง ห้าหก สี่สี่ และศูนย์ เก้าสอง สาม เก้า สอง สี่สี่ ห้าแปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ระยะทาง หนึ่งกิโล ก็จะถึง นาลุงพล โคกหนองนา จำปาดงเหนือ หมู่หก ตำบล กุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัด สกลนคร ตอนนี้กำลังวิ่ง ไป นะครับ นาลุงพล โคกหนองนาอีกหนึ่งกิโลถึงนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาวิ่งด้วยกันนะครับ นี่แหละนะครับคน อายุหกสิบ เจ็ดปีนะครับ